เป็นเพลงกะเหรี่ยงเพลงอวยพรอะไรแบบนี้
เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับ
เงินแท้นะคะ
ใส่ประดับเครื่องแต่งกายเนาะลาบคั่ว เรียบร้อยแล้วอาหาร
อร่อย
ยินดีด้วยนะครับนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ครับสวัสดียามเช้าอากาศหนาวๆค่ำคืนที่ผ่านมาเราก็พักที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์นะครับโอ้โห ขอบอกว่าที่นี่หนาวมากๆครับสิบองศาเองนะครับ แล้วก็มาทักทายสาวงามยามเช้าโอโมโชเปอร์ค่ะน้องสกอร์
โอมุชปาค่ะ
ครับเป็นไงมั่งค่ำคืนที่ผ่านมา
อากาศดีมากเลยค่ะ เย็น
หนาวมากเลยนะ
หนาวมากเลยค่ะ
ครับ
ได้สัมผัสน้ำธรรมชาติด้วยค่ะ
โอ้โหเหมือนอาบน้ำแข็งเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมพิธีแต่งงานในวันนี้นะจะมีช่วงสายนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ดีใจกับน้องเฟิร์นเป็นฟองเป็นฝานะเนาะ
ค่ะ
น้องสกอร์ก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะ
ค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูพิธีกรรมภายในงานดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ครับไปดีกว่าโอ้หนาวจริงวันนี้ครับ ทักทายโอโมชอปเปอร์ครัวคุณนุกเอียง
โอโมซูเปอร์ค่ะวันนี้มาในชุดกะเหรี่ยงนะ
ครับสวยเลยเนาะวันนี้
สวยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ขอบอกว่าที่นี่ยังหนาวจริงๆนะ
หนาวค่ะ
สิบองศานิดๆเองเนาะ
พิธีจัดสายหน่อยสิบโมงค่ะแล้วก็เลยออกสาย
ครับ ป่ะก็อีกครั้งหนึ่งที่ได้มาเยือนที่ฮากไม้ใต้นะ
ค่ะ
ครับ ยามเช้านี้
เมื่อวานเราถ่ายบรรยากาศโฮมสเตย์ของน้องคอนให้แล้วนะคะ
ครับ
ไปดูคลิปที่แล้วนะคะ
โอ้ยเย็น
มาในชุด กะเหรี่ยง
ครับนี่เสื้อสวยนะ
ค่ะ
น้องน้ำเงิน
เสื้อ
น้องน้ำเงินแดง <laughs> น้ำเงินแดง
<laughs> เสื้อ ผู้ชายกะเหรี่ยงอ่ะ สามารถใส่ได้ทั้งสองด้านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
หน้ากับหลังนี่คือ
ค่ะ เหมือนกัน
เหมือนกันเดะเลยครับนี่คือจุดเด่นของเสื้อกะเหรี่ยงผู้ชายนะครับ เหยียบสองอันเหยียบสองอัน เหยียบสองอันเออเหยียบในสกอร์นะถูกแล้วเออเหยียบอย่างเงี้ยถูกแล้ว
พี่เบียร์สมุดพี่เบียร์ตกหน่อย
เหยียบสองอันแบบนี้แบบนี้มันจะตกได้ไงอ่ะสองอันเงี้ยเห็นไหม นี่ ครับ อ่ะ ภายในงานนะครับ ครับก็จะมีเลี้ยงข้าวแขกยามเช้านะครับ
อ๋อไปไปดู
ไปสกอร์ขึ้นไปดูหน่อยป่ะ เขามีพิธีข้างบนนะครับ ขออนุญาตเยี่ยมชมนิดนึงนะครับ มีร้องเพลง เพลงเพลงนี่เขาเรียกว่าเพลงอะไรน้องสกอร์พอรู้ไหม
มันเป็นเพลงกะเหรี่ยงเพลงอวยพรอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นเพลงอวยพรใช่ไหม
แต่เป็นภาษากะเหรี่ยงอะค่ะ
น้องสกอร์ฟังรู้เรื่องอยู่เนาะ
รู้เรื่อง
ครับ เนี่ยก็ได้สาวเจ้าของภาษามา เป็นล่ามเราก็จะเข้าใจนะครับเข้าใจมากขึ้นนะ ไปเลยเลย ไงฮะ อ๋อ นะครับ จะมีการร้องเพลงนะครับ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะครับ
他中间的嘛呀，中间这个，差别呀。我啥不这个我把把把没来。那个把这个三百五十岁三百八了吧？对，这把那。
ครับก็พิธียามสายนี้เขาจะมีการร้องเพลง อวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว
แล้วก็จะมีเหล้าขวดหนึ่งแต่ต้องกินให้หมดนะคะ
ครับอืม
ต้องจิบจิบจิบกันคนที่นั่งเป็นวงกลม ช่วยกันจิบกิน
อืมเป็นประเพณีนะครับนะครับแล้วก็จะร้องเพลงแบบนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเพลงของชาวปกาเกอะญอหรือชาวกะเหรี่ยงนั่นเอง ที่ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs>
เสร็จเสร็จจากงานนี้เสร็จแล้วก็ต้องเจ้าสาวก็ต้องเปลี่ยนเป็นชุดสีดำอะค่ะชุดดำแดง
อ๋อเพราะว่าถือว่าแต่งงานแล้วแต่ตอนเนี้ยที่ใส่ชุดสีขาวนั่นคือชุดเชวา
ใช่ แล้วก็ ชุดเชวายังยังบริสุทธิ์อยู่ค่ะยังไม่แต่งแต่งงาน
ครับ ครับอืม ครับ เพลงเพราะเนาะพี่ชอบเพลงแบบนี้มากเลยอะดูฟังดูแล้วขลังมากเลย
ค่ะ
ครับยังไงขอบคุณน้องสกอตที่ให้ความรู้มากเนาะ
ค่ะ
那得保证的嘛，还把这我嘞，
อืมโอ้คุณแม่วันนี้สวยจริงเลย <laughs> คุณแม่คุณแม่น้องเฟิร์นเนาะครับเอามาชอปเปอร์เนี่ยครับ
哦，没事，没呢。
<laughs> ยินดีกับลูกสาวนะครับ
เนี่ย
มันเป็นมันเป็นสร้อยเงินเป็นเหรียญนะคะแล้วก็มาทำเป็น
อ๋อ อ๋อ
ไอ้กูแบบมาอะไรไปได้แบบ
แบบเนี้ยค่ะ
อ๋อนี่สร้อยเงิน
ไปกันอ่ะปวดใช่ไหม
ใช่ค่ะสร้อยเงินอันนี้ค่ะเส้นนี้นะคะสร้อยเงินมันจะหนักอะค่ะ
ครับครับ อืมเขาจะ
เงินแท้นะคะ
ใส่ประดับเครื่องแต่งกายเนาะครับอืมเป็นเงินแท้เลย
ใช่ค่ะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ
โลก็ถือว่าแปลกเนาะ
ค่ะ
อ่ะไปดูสตาร์กันเลยบ้า
ครับขออนุญาต
แต่แพงนะคะดูโบไปเหรอใช่
ครับ
ถ้าจะบ่เจม
โอ้เส้นละพันเนี่ยห้าพันค่ะ
ตอนนึกว่า
ฮะเส้นละห้าพันเลยเพราะเป็นเงินแท้ใช่ไหม
ว่าเล เล
ใช่เงินแท้ค่ะ
อ๋อจ้ะครับ
เจียญาตบ้ามเนาะตบ้าเนี่ยแกเราลุยเพลเนี่ยแกเราตุยตบ้าเนี่ย
อืม
เจ๊เลิกเลิกอะ
เออ
ครับ
ไม่
เจียญาปลาทีกัน
มันเป็นเงินสมัยก่อนนะคะเหรียญหนึ่งมันจะได้
อืม
สี่สี่เม็ด
อ๋อจ้ะเป็นเหรียญเหรียญเงินยุคเก่าเลยโอ้โห
ใช่ค่ะยุคเก่าสมัยก่อนนั่นค่ะ
ครับครับ โอ้โห
เลญาเนี่ยตบ้าปอคันเนี่ยตบ้าเมื่อท่าเนี่ย
ครับ
ปะเกตากไลได้นี่เลยเนี่ยเวลา
สมัยนี้
ไอ้ปะตาลู่ญาเลย
หนึ่ง เงินสมัยก่อนหนึ่งบาทเดี๋ยว ปัจจุบันเขาขายเป็น เหรียญละเหรียญละพันค่ะ
โอ้มีราคานะเนี่ยครับคุณแม่ขอบคุณมากครับ
ไปปุดเนี่ยบลามา
นี่นะเงินโบราณเนาะ
ใช่เงินโบราณนะ
เหรียญละพันเลยเหรอคะ
เส้นละห้าพันค่ะ
ไอ้ลอยเออ้
โอ
หนักมาก
ครับ
จะหนัก
เล่นยานาไปบ้านเนาะคันนี้นะ
ครับ ตาบื้อตาบื้อ
ตบบ้าตมมอะไร
โบราณจริงๆนะ
เดี๋ยวจุดจุดเดินเนี่ยโอ้มาจากไหนแบบ
ครับ ก็จะมีการเสิร์ฟอาหารนะครับนะครับ
ไอ้น่ะ
ครับนี่เสิร์ฟข้างล่างนู่นนะครับนะ เราผู้ชายก็จะอยู่ห้องครัวแล้วก็เสิร์ฟอาหารขึ้นมาข้างบนแจกจ่ายให้กับแขกภายในงานในวันนี้นะครับนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็จะมีลาบ
จะจะมาตัวนี้
นะลาบคั่วลาบสุกเท่าที่เห็นนะ
จะ จะ จะมาจะบอก
ถามคุณแม่เมื่อเช้านี้ทำอาหารอะไรบ้างคะ
ครับ
แต่ละ
มูกอนมาก็สู้บ้างเหรอ
ตอนเช้านี้
โอ้ตาเจกะมูกตอนนี้เนี่ยมากับบ้าน
ตาเจตาซูดาอาข้าวตาอาพอพอเราได้ตัดเปิด
อ๋อมี
โต๊ะนั่นแหละ
แกง แกงธรรมดาแกงอ่อมอะไรแบบนี้แล้วก็ลาบแล้วก็
อืม
เกคอเบิร์ต
แกงข้าวเบอร์
อ๋อมีข้าวเบอร์ด้วย
อ๋อมีข้าวเบอร์ด้วย
แล้วก็อ้อมีแกงเขียวหวานด้วยนะคะ
โอ้
เรียนตรงไหนแม่
ต้มต้มสะเบือด้วยแต่พวกคนเขาค่ะ
มือปก
มีโต๊ะสะเบือกเลย
เออแต่พอพอค่าเจโต
อ๋อแล้วก็ต้มสะเบือค่ะ
โต๊ะสะเบือก
เออโตเสือเบอร์
โต๊ะสะเบือกครับ
ต้มสะเบือ
โตเสือเบอร์ค่าค่าเจ
ใช่ใช่ไปหาละวะนะ
แต่พอพอค่าเจ
ครับ
ทำหรือยังคะ
ตาเจดอเจ
ทำแล้วค่ะมาแล้ว
ทำเรียบร้อยแล้ว
ตรงไหนน่ะ
ทอดเลยอ่ะทอดไปเรื่อย
ไปดูหน่อยมะ
เหลือช่วยนี่
อ๋อเสร็จหมดแล้วค่ะ
เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
อามา
หม้ออยู่
อ๋อ
ละไปเล่นนี่
ตรงไหน
อันนี้แกงเมื่อวาน
บอลเหลือช่วยนี่
แกงอ่อม
อืม
แกงออกเป็นไข่ละ
มันหนาวไงคะ
สังเกตว่าอากาศเย็นนะก็เลยเป็นไข่เลยครับผมครับ
ตาคลีดเนี่ยตาคลีนาลัสกาเนี่ย
ครับ เอามาชเปอร์ อาวีละ <laughs> ครับ นี่ยายก็มากินขนมจีนยามเช้านะครับแล้วก็มาดู มีแกงอะไรมั่งเอ่ยน้องสกอร์ครับ
อ๋อมีขนมจีนด้วยนะคะ
อ๋อเช้านี้มีขนมจีนใช่ใช่ใช่น้องสกอร์ลองข้าวหล่นนะ นี่ไงอันนี้คือต้มหมูใช่ไหมเนี่ย
คั่วมั้งคะ
คั่วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ข้าวหมูค่ะ
นี่จะคั่วคั่วหมูครับอืม
อันหนึ่งค่ะ
ครับ
ไม่เห็นหรอกให้เขา
คั่วแห้ง
อันนี้คือ น้ำเงี้ยวเนาะ ครับ ครับนี่โซนลาบเนาะ <laughs> ลาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะยามเช้านี้นะครับโอ้โห โอ้นี่ลาบคั่วนี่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  ลาบคั่ว ว้าว ครับ
โต๊ะสะเบือ
โต๊ะสะเบือกตรงไหนครับ โต๊ะสะเบือก อ๋อนี่ไงนี่ไงขอขอดูอนุญาตดูหน่อยนะครับนี่โต๊ะสะเบือกเรียบร้อยแล้วนี่ครับ เรียบร้อยแล้วอาหารละว้านะครับ
อร่อย
ตาบื้อตาบื้อขอบคุณครับ <laughs> เรียบร้อยนี่คือบรรยากาศภายในห้องครัวนะครับนะเราผู้ชายก็จะทำอาหารนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไป ที่โบสถ์กัน
ใช่ค่ะ
ช่วงสาย
ค่ะ
ที่จะถึงนี้นะครับ ครับหลังจากที่ร้องเพลงอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ชาวบ้านทยอยลงมากันแล้วนะครับ ชาวบ้านก็มาผิงไฟรับไออุ่นยามเช้านี่นะครับนี่ <laughs> อุ่นนะ
กินหมากตัวเอง
ครับ <laughs> ครับ
เฮ้ย
บ้านหลังนี้ที่น้องสกอร์มากินหมากนะครับ
ใช่
ครับยามเช้าจะมีแกงเขียวหวาน
อันนี้ถ้าจะเป็น
โต๊ะสะเบือกน่าจะโต๊ะสะเบือกนะครับแล้วแกงฮังเลหรือเปล่าเนี่ย
เออข้าวเบอร์
ข้าวเบอร์ทำไมสีนั่นน่ะใส่เลือดด้วย
อ่านี่ข้าวเบอร์เหรอ
ค่ะ
เหมือน
จะใส่เลือด
เหมือนแกงฮังเลนะอันนี้ถือว่าแปลกเลย
น้ำเงี้ยว
ครับแล้วก็น้ำเงี้ยวครับอืม อาหารยามเช้านี้ครับ
กินข้าวเช้าก่อนนะคะ
ครับช่วงตอนช่วงตอนเขากำลังร้องเพลงอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็รอให้เหล้าหมดก่อนนะตอนนี้ชาวบ้านก็มากินข้าวยามสายด้วยกันนะ
ของโปรดพี่เบียร์
บางคนก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องสกอร์น่าจะหิวแล้วเนาะ
นิดนึง
<laughs> คนนี้คนนี้เขาบอกว่ากินเก่งนะแต่แต่ไม่อ้วนนะกินเก่งมากเลย <laughs> ครับ
ค่ะ จัดเลยค่ะรีบๆกินเดี๋ยวเจ้าสาวลงมา
ครับ <laughs> ครับ
จัดเลยค่ะ
เอาเลยใจสกอร์ครับ แต่คนนี้จัดไปครับมา
จะกินน้ำเงี้ยวนี่แหละ
สาวๆก็มากินแกง แกง น้ำเงี้ยวแล้วก็โต๊ะสะเบือกนะครับนะครับน้ำเงี้ยวเขาบอกว่าสไตล์ครัวคนนี้นะครับเป็นคนชอบกินเส้นอยู่แล้วนะ
ใช่ชอบกินเส้นมาแล้วเขียวหวานไปที่
โอ้มาแล้วเขียวหวานตะบื้อตะบื้อครับ
เบอร์ค่ะ
นี่ก็มาเลี้ยงแขกภายในงานนะน่ากินมากเลยครับ <laughs> ครับ
นะครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
กินข้าวหรือยังฮะ
นี่กำลัง
กำลังจะกินพอดีครับกินหรือยังครับ
ขอบคุณมาก
กินเลยครับ
อ๋อครับ
ตาเยี่ยมเนาะเนาะ
มาสายหน่อย
ครับขอบคุณมากครับ
ตามสบายนะครับพี่
ตาเยี่ยม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากครับ
ของโปรดไปที่นะเขียวหวาน
ไปทิพย์เขาบอกว่าของโปรดก็คือแกงเขียวหวานนะครับโดนโดนใจวัยรุ่นตอนปลายอย่างเรา <laughs> ครับ
ตั้งกล้องตรงนั้นค่ะ เพราะว่าหมูสองตัวเนาะ
ครับ
เช้าเช้านะเขาล้มหมูนะคะ
ใช่
นี่คือต้มสะเบือ
นี่ครับ อืม
ได้เหรอ
โดนใจครับ ผมชอบกิน แกงเขียวหวานนี่แล้วนะ
จานน้ำปลาก่อน
ได้ครับได้
พอดีแล้วค่ะ
อร่อยครับพอดีครับ
ออมเนออมเนออมเนโอ้สุดยอดก็อร่อย
ครับหลังจากร้องเพลงอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนนี้เจ้าสาวก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วนะครับจากชุดเชวาเป็นชุดแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะโอ้โหอ่ะน้องเฟิร์นกับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอารมณ์ดีมากเลยเป็นคู่บ่าวสาวที่อารมณ์ดีนะครับนะยินดีด้วยนะครับนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับโอ้โหทั้งหล่อทั้งสวยเลยวันนี้ครับ ครับ ครับอ่ะก็จะเดินไปที่โบสถ์กันแล้วนะครับครับ
อ้าวจะเฉียดมาละครยังไง
เป็นพิธีที่เรียบง่ายนะครับเพราะว่าจัดเฉพาะในหมู่บ้านเองนะครับนะครับ จะมีการเคาะระฆังเรียกเข้าโบสถ์ด้วยนะครับใครจำน้องเฟิร์นไม่ได้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับนางเอกช่องเบียร์ทริปนะครับซึ่งเราก็มาฮากไม้ใต้ครั้งแรกครั้งนู่นนะครับนานมาแล้วสกอร์เขินเขินแทนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยจ้ะ
ไอ้
ครับโอ้พิธีเขาเรียบง่ายนะพี่ชอบนะครับจูงมือกันเข้าโบสถ์แล้วนะครับ
ละเคเกตาลุตาลาเลตาตุลคเชเนาะมุจาปมุปปาเลกเลตาบาจบุตาตุลคเชมุจาปมุปปาเลเลตาบาจบุลตอนตาติตาปตาปนจคี
ศาสนาอะไรคะ
ศาสนาคริสต์ค่ะ คริสตัง
ยืน
คริสเตียนคาทอลิก
เลปากจาพอจานสาคี
คริสตัง คาทอลิก
คริสคาทอลิก
จามิเนลอ
คริสตัง
อ๋อ จ้ะครับ
มอเจสุคริยเตบุจคีจาဇဝတိုင်တကွီဒေါနစာจคีตาရလနေကချိုကေချိုဝါ လဘာမိုချာပေါ်မှုပေါ်ခွာမောကဲဘာကေပါကဲဘာမီပရာတော့တဘူจคีလာစောဒုအခုနေခေဘာတိဖာလာဂောဒီဆလအ โรไตตากุลากเลคือฮือซาไตตากุย
คาทอลิกนะครับ
นอสคากซีกว่ามุจาปมปควาตมาไตลอลอไตตะกุย วิจิแล้วบุแม่ยาระไกดีเตาโกโรจชียลือลาเวซอเนเมนเกเฟียจนซาเดียเมนวาลาซอเนีย พอละทีปลดตติตาพนมจชีเดทิจชีก็มีนี่มาตาชุกิชูวะดอนนี่มา ดีนี่เจก็จุตาวะควิเนเวหิเนสิปิติยลอคอจีบตกดตาบลือฮิลอบลาบอสิเว ฮีเนดออสุเวก็เดเกตายิเมจิสุยลอคอตาลอลอซอทุสวสุย ตาข้างนอกคอ ข้างนอกคอ
กินข้าวกันนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ กินข้าวภายในงานนะครับก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับละครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับตบมือตบมือ
ขอบคุณ
ตะบื้อนะคะ
ครับครับมีความสุขมากๆนะครับผมครับ
ตับลือเนาะ
อ่
ตับลือ
ครับ
า
กระเป๋า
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 ค่ะ
ของที่ระลึก
อ๋อเป็นของที่ระลึกได้กระเป๋าด้วยดีใจมากเลย
ตะบื้อตระบื้อ
ขอบคุณมากนะครับนี่สวยมากนี่ เป็นที่ระลึกนะใช้งานได้ด้วยครับ
ค่ะ ตะบื้อตะบื้อค่ะ
ครับ
โอ้ได้กระเป๋าคนละแกนนะ
อ่ะ นี่ดู
ความสูง
เป็นไงบ้างเจ้าสาวตัวจริงสวยไหม
สวยค่ะ
<laughs> สกอร์
สวยสู้พี่สกอร์ไม่ได้เลย
อ๋อ นี่สองนางเอกเจอกันนะครับนี่ครับ
ค่ะ เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตะบึ้ตะบึ้
ครับครับ
โอโมชเปอร์
ยูทูบเบอร์
อ๋อทำดอกหญ้าเนาะ
เออ
อันนี้เอาไปทำอะไรไม้กวาดเหรอครับ
ทำไว้ก่อนครับ
ทำไม้กวาดนะโอ้
เออ พอตากแดดแล้วช่วง ตอนเย็นประมาณสักห้า ห้าโมงกว่าแล้วก็เราไปทุ่มทุ่มเรามันจะมีปุ๋ยเนี่ย
ครับ อืมเอาไปทุบ
นะเออ เออไปทุบแล้วก็เออแล้วขาขยี้แล้วก็เอาปุ๋ยตัวนี้ออก
พอแห้งเสร็จแล้วเอาไปทุบมันจะมี ครับครับ
พอออกแล้วมันจะได้ ลักษณะเนี้ยแล้วก็เราจะใส่ใส่แล้วก็เอาจะเอาตอใบตองเออตอนะ
อืม
มัดไว้เป็นมัดเป็นมัดแล้วก็ตอนนั้นเราจะเอามันจะมีดั้ง
ครับ
เป็นไม้ไผ่เนาะ
ครับ
ยาวประมาณสัก หนึ่งเมตรอ่ะ
อืม
แล้วก็ แล้วก็เราจะมี สายสายเชือกฟางก็ได้หรือว่าสายสายเอ็นอะ
ครับ
แล้วก็เราจะมีเข็มเย็บเย็บแล้วก็เรา หับแน่ๆพอรับแน่ๆแล้วก็
อืม
พอมาเสร็จแล้วก็เราใช้
อืมเป็นไม้กวาดได้เลย
เออไปไปก่อนนะ
โอ้นะครับตาบื้อตาบื้อครับ <laughs> ครับเนี่ยโอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ครับครับครับ ครับครับ
แวะจิบกาแฟที่ฮากไม้ใต้โฮมสเตย์ก่อนกลับ ครับนี่คือน้องของน้องคอนนะครับเนี่ยหนุ่มรอชงกาแฟก่อนครับ <laughs> เป็นน้องแท้ๆหรือเป็นญาติกันครับ น้องแท้ๆเลยเหรอก็ว่าทำไมคล้ายๆกัน <laughs> ครับ
มีกาแฟขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเด้งเพจโฮมสเตย์ให้ มีคนชมสกอร์ยิ้มหวานนะ ม้วนเลยนะสกอร์ไม่ต้องใส่น้ำตาลจ้ะแก้วนี้หวานอยู่ละ กาแฟหอมหอม คั่วกลาง
หอมครับ
ไม่ขมเลย